สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทาง Stationhead นะครับผม เคารพเพลงชาติเสร็จกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณดื้อ ปกติเนี่ยเสียงผมก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับผมแต่มาเห็นเขาทำกันนะครับผมก็เลยอยากจะทำบ้างนะครับ แหม่มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
แหมนะครับผมนะ ตอนนี้คนฟังของเรานี่มีอยู่ ยินดีต้อนรับนะครับ หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับที่อยู่ในไลฟ์ของเราตอนนี้นะครับผม
ครับคุณเอว่าไงครับ
ผมว่าต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ผมเห็นเขาทำเหมือนกันเขาก็
ผมว่า
นุ่มลึก
เรียกว่าเสียงทุ้มๆนุ่มๆยามเย็นแบบนี้นะฮะเหมาะกับอากาศเย็นๆยามหกโมงของเรานะครับผม คุณคุณ
ใช่ไหมครับคุณเอ
คุณเอว่าไงฮะ
ใช่ครับผม ผมคิดว่าเรามาเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวกันเลยดีกว่านะครับผม
ได้ครับผมคนดื้อ
คุณจะเอาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับคุณดื้อคุณจะพูดอย่างนี้ทั้งไลฟ์เลยนะฮะ
สวัสดีครับผม Peemwasu ครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมจังทีนะฮะ
สวัสดีครับ ผม AA ครับ
ครับผมคิดถึงทุกคนมากๆ <laughs> ลองพูดกันดีๆนะ คิดถึงทุกคนมากๆนะครับผมวันนี้นะครับดีใจมากที่ได้มาทักทายทุกคนผ่านทาง Stationhead นะครับผม
ครับผมก็วันนี้บอกเลยว่าขอ test test ระบบก่อนว่าทุกคนได้ยินสัญญาณกันชัดเจนใช่ไหมแบบว่าไม่ต้องให้
อืม
Peemwasu ซ่อมเสาสัญญาณกันใช่ไหมมาแบบทุกคนเขียนมาในคอมเมนต์กันก่อนว่า
กดหนึ่งมานะครับผมถ้าได้ยินชัดเจนนะครับกดหนึ่ง
ได้ยินชัดกันไหมครับ ครับกดกดหนึ่งนะฮะถ้ายินชัดเจนนะครับกดสองถ้าแบบดีเจหล่อบอกต่อนะครับผม
ครับผม
กดสามครับถ้าอยากได้ยินเสียง AA นะครับและกดสี่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะฮะ
กดสองนะครับดีเจหล่อนะครับผม
เหมือนจะดีเจหล่อนะครับวันนี้ สามลบสองนะฮะมากันเต็มไปหมดเลยนะครับ
อา มาเต็มเลยนะครับ ครับผมก็เย็นๆแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเดินทาง กดติดตามกันหรือยังครับ
กดแล้ว
กดแล้ว
แล้ว
อา
กดแล้วครับกดแล้ว
แล้ว
ครับผมก็ฝาก
ยี่
BusOfficial ใน Stationhead กันด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วก็ เสียงผมจะเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหมครับในไลฟ์นี้
คือคือมันเป็นการแบบคุณเหมือนกันพูดพอดแคสต์เนี่ยฮะ
ครับผมฝากพวกเราด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมใครที่ฟังอยู่นะครับสามารถแชร์พร้อมติด
เสียง
hashtag bus underscore stationhead มันอ่านว่าอะไรวะ
บอลบอล
โบวันโบวัน
บอลวัน
vol one นะครับ underscore แล้วก็ underscore นะครับ group two นะครับผม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อีกรอบหนึ่งครับผม
อีกรอบหนึ่งดีกว่า
ให้โอกาสให้น้องผมเลยครับ Peemwasu Peemwasu พูดแฮชแท็กไปครับผม
hashtag hashtag bus underscore stationhead vol one underscore group two นะครับผมกันได้นะครับอ่า
อ่า
ล่าสุดเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่าก่อนเราจะไปฟังเพลงกันเนี่ยเมื่อวานนะผมไป
ทำไมฮะ
งานมาแข่งเกมมานะครับผม
อืม
อาร์ โอ วี ที Pop All Star นะครับผม
ที่คุณไปบอกว่าคุณไป
นี่ผมฮีโร่ผมเองครับผมแล้วผมผมดันลืมนะฮะผมกำลังต่อสู้แล้วผมลืมว่าเอ้ยตัวนี้ผมไปเป็นพรีเซนเตอร์นี่นาแต่ผมดันลืม
ที่ฮีโร่คุณใช่ ที่พี่ตัดออกไลฟ์นะครับอันนี้ผมจำได้เลยผมไปดูคุณมาในทวิต
อ่า ผมไม่รู้ว่ามันมีเสียงในไลฟ์มันก็เลยโป๊ะนะครับผมแต่มันคือตัวผม
ผมก็ไปแข่งมาเหมือนกัน พับ จี นี่ของผมอาจจะไม่ใช่เมื่อวานแต่วันก่อน คือบอกว่าเลยบอกเลยว่าโหดอยู่ครับเอาจริงๆ
อืม
ความฝันของผมก็คือการแบบนักแข่งได้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้วเป็นไงครับ
โดนยิงครับตายครับผม
ยับ
ยับเลยครับ
ส่วน AA นะครับผมเมื่อวาน
เอ้ครับคุณไปทำอะไรมาครับเมื่อวาน
แฮชแท็กล้านกันเลยทีเดียวนะครับทำไมมันขนาดนั้นครับเอ
ครับผม ก็ก็ล่าสุดนะครับเอกับภูนะครับเป็นตัวแทนไปงาน สองพันยี่สิบห้า Thailand Headlines Person of the Year Awards นะครับงานนี้ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เก้า แล้วนะครับผม
จริงครับผม AA ภูนะครับไม่ใช่ภู
เย่
เอ เอ นะครับผมเป็น เอ เอ ภูไปงานนี้มานะครับผม
ครับผมแล้วก็ซึ่งพวกเรา BUS เนี่ยได้รับรางวัลด้วยนะครับ สองพันยี่สิบห้า นี่ Thailand Headlines
Person of the Year
Person of the Year นะครับผม
นี่ไม่ได้อ่านเลยอันนี้จำได้
เนี่ยผมจำได้ครับ Boy Group ไทยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งปีนะครับซึ่ง AA
เออนี่นี่ ขอบคุณขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ก่อน
ครับผม
ซึ่ง AA นะครับได้พูดภาษาทั้งภาษาอังกฤษและและจีนด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณภูภาษาไทยนะครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลที่อันทรงเกียรติอันนี้นะครับผมขอบคุณมากจริงๆครับ
Yeah, and also thank you for the I'm very appreciate it um for the interfan, man. You know, like today I'm very happy to be here and speak with you guys and in the
I'm very excited to be here, you know.
broadcast, bro. Yeah.
I live enjoy with my like
คือมีมีพิมพ์จังเอแต่เป็นพิมพ์กับจังพูดภาษาอังกฤษนะครับผมนะ
ครับผม
เอพูดบ่อยแล้วไงครับ
อ่าเอ้ยเอาจริงมีอะไรเล่านิดนึงนะครับคือคือเมื่อวานตอนประกาศรางวัลเนี่ยตอนแรกผมเตรียมเป็นสคริปต์จีนไปทั้งหมดเลยนะ
อ่า อะไร
อืม
แล้วอยู่ดีมันตื่นเต้นมากเลยนะครับอยู่ดี
คุณอย่าบอกนะ คุณ speak อะไรไหม
ไม่ก็ที่ที่พูดอังกฤษตอนสุดท้ายนะครับผมไม่ได้เตรียม
อืม
อืม
ไปนะครับผม
จริงเหรอ
อืม
ใช่
อังกฤษไม่ได้เรียนมาใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมไปครับ
อ๋อหมายถึงว่าพูดจีนมาก็เอ้ย
คือผมพูดไปพูดพูดไปพูดมาแล้วแบบ
ตื่นเต้นตื่น
ตื่นเต้นเกิน
ตื่นเต้นตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเกินแล้วอยู่ดีมันก็สวิตช์ไปเป็นอังกฤษแบบอัตโนมัติ
เต้นไงก็เลยพูดอังกฤษเลย
แล้วคุณสวิตช์ไปยังไง จากคำว่าอะไรเป็นยังไง
ก็ก็ตอนพูดพูดขอบคุณบีเอสก็พูดเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ่า อ๋อ
อืม
นี่นะครับผมคือเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับผมกลับมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า ผมเสียงผมจะเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหมในไลฟ์อะ
อ่าฮะ
<coughs> กลับมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับผมหลังจากที่ทุกคนไปเจอกับพี่จินเน็กแล้วก็ภูในกลุ่มแรกมาแล้วนะครับผมของ Stationhead ครั้งแรกนะครับผมในธีมอะไร
ครับ อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นเขาจะเป็นเพลงรักอะไรเงี้ย
อ่า วันนี้พวกเรานะครับตัวแทนกลุ่มที่สองนะครับผมแก๊งมักเน่เนี่ยก็บอกเลยนะว่าไม่น้อยหน้านะครับ พวกเราเนี่ยเตรียมเพลงมาเพียบเหมือนกันนะครับผม
ซึ่งเอาจริงธีมเรานี่เป็นธีมที่ค่อนข้างเหมาะกับพวกเราอย่างนั้นนะเราแบบเราน้อยหน้าเขาไม่ได้อยู่แล้วไงแต่ผมจะไม่พูดหรอกนะผมจะให้เอเอเป็นคนพูดครับ
จริงครับ
ครับผมธีมก็คือเพลงฟังตอนเพื่อนอกหักแต่ปลอบไปปลอบมาดันอินกว่าเพื่อนเฉย
เอ้
เฮ้ยดูเป็นพวกเราอยู่นะ
ย เอาแล้ว เอางี้ดีกว่าปกติปกตินี่คุณทั้งสองคนคุณเป็นฝ่ายไหนคุณเป็นคนปลอบเพื่อนหรือคุณเป็นคนโดนปลอบ
แต่ อ่ะตอนอกหักเอ
ผมว่าผมเป็นคนปลอบเพื่อนนะ
เพราะว่าเอไม่เคยอกหักใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเอเอเนี่ยต้องบอกว่าคล้ายๆผมก็คือแบบติดก็ติด
อืม
ติดใครก็ติด <laughs> พูดเล่น
คล้ายคุณก็คงคล้ายผมเหมือนกันแหละเอาจริงผมก็เป็นคนปลอบเพื่อนนะปกติ
แสแสดงว่าแก๊งนี้เนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันก็ปลอบปลอบปลอบกันเองเฮ้ยไม่มีใครปลอบ
ไม่มีใครปลอบ
ไม่มีใครอกหักเพราะสามคนไม่มีใครอกหักอ่า
เราปลอบเพื่อนไงตีมวันนี้เราแบบปลอบเพื่อนแต่ก็แอบมีสกิดอินเข้ามาเองเหมือนกัน่
อาค่อนข้างเป็นแก๊งที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง
มันเฟซมันเฟซนะครับผมนะ
ใจกันเลยทีเดียวมั่นเฟซเลยทีเดียวนะครับผมนะ
ครับผม
วันนี้นะครับผมนอกจากเพลงที่เราเลือกมานะไม่ต้องห่วงครับยัด เผื่อใครนะครับ บี เอส เฮ้ยอยากฟังเพลง BUS เรามีเพลง BUS ให้ฟังแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมดูนะครับเพราะ <laughs> นี่นี่มีมีในสคริปต์รู้นะคนดื้อว่าอยากฟัง เขาก็อยากเปิดนะ
คุณอ่านห้าสี่ตัวด้วยสิ
<laughs> แต่เดี๋ยวมาฟังเพลงที่พวกเราเลือกมาด้วยนะครับคนดื้อนะครับ
อ่าก็เรียกได้ว่ามีทั้งเพลงเราแล้วก็เพลง BUS เอ้ยเพลงเพลงเราแล้วก็เพลงคนอื่นแล้วก็เพลง
เพลงบัส
BUS อ่าเพลงที่เราเลือกมาเป็นเพลงคนอื่นอะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวก็มีเพลง
อ่าเพลงศิลปินท่านอื่น
BUS
ครับผม
ตบท้ายทุกคนฟัง
ผมว่านะครับพวกเรามาเริ่มที่จั๋งก่อนเลยแล้วกัน
อืมเริ่มที่ผมก่อนเลยนะครับ
เพลงของจั๋งนะครับเพลงฟังตอนเพื่อนอกหักแต่ปลอบไปปลอบมาดันอินกว่าเพื่อนเฉยของคุณที่เลือกมาคือเพลงอะไรครับจั๋ง
อ่ามันจะเป็นสองเพลงที่ทุกคนกำลังจะได้ฟังนะครับผมจะบอกก่อนว่าเพลงแรกเนี่ยผมจะไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรนะครับแต่เป็นเพลงที่ถ้าให้ฟังตอนอกหักเนี่ยเราฟังแล้วผมอยากจะบอกเนื้อความเนี่ยกับเพื่อนคนแบบคนที่อกหักนะตอนนั้นเลย
อ่า อืม
แล้วก็แบบอยากจะทำให้เขาแบบเป็นการทั้งเตือนสติแล้วก็แบบฟังไปฟังมาเนี่ยสุดท้ายผมมั่นใจมากว่าเพลงเนี้ย คุณอาจจะแบบสะกิดต่อมตัวเองขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสรุปเรากำลังปลอบเพื่อนอยู่หรือว่า สุดท้ายเรา ต้องโดนเพื่อนปลอบเหมือนกันนะฮะ
อืม
กับอีกเพลงนึงครับเป็นเพลงโปรดของผมนะครับผมก็เป็นเพลงที่ผมชอบมากครับแล้วก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าอาจจะเคยเห็นผมแชร์ลงบ่อยๆนะครับแต่ผมจะยังไม่บอกนะครับว่าเพลงอะไรนะครับดังนั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยไปรับฟังกันได้เลยครับ ส่งแบบหล่อๆฮะ คนดื้อทั้งหลายนะครับเห็นบอกว่าน้ำตานองกันเลยนะครับหรือว่าจะมีคนคิดถึงแฟนเก่ากันบ้างครับไม่เป็นไรนะครับผมทุกคนทุกคนอาจจะกำลังเศร้าอยู่นะครับก็เป็นไงบ้างครับกับสองเพลงนะครับก็คือ Are You Out Yet นะครับ Anatomy Rapid นะครับกับ Summertime ของ You กับลานดอกไม้นะครับผมอืม
เป็นยังไงครับทำไมคุณถึงเลือกเพลงนี้มา
มาทุกคนอาจจะแบบว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะกำลังเช็ดน้ำตาอยู่สวิตช์อารมณ์ไม่ทันเราเปลี่ยนโทนไงรอบที่แล้ว
อืม อืม อกหักมาจากมีคนบอก
รอบที่แล้วรุ่นนี้หักอกอย่างเดียวครับผม <laughs> อะไรอะ ครับก็สำหรับเพลงที่เลือกเพลง Are You Out Yet นะครับเพราะว่า มันเป็นเพลงที่ผมบอกแล้วไงว่าสมมติสมมติคุณอกหักเนี่ยผมก็จะเลือกเพลงนี้ให้คุณเพราะมันมีบอกในเพลงอยู่ว่าการวิ่งตามความรักมันเหนื่อยไหมพักก่อนดีไหม
อืม
แล้วแบบว่าเธอออกมาได้หรือยังออกมาจากชีวิตเขาได้หรือยังนะครับผมก็เป็นการเตือนสติให้ฟังอีกรอบนึงครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆ
อืม
บี เอส แม่ๆทั้งหลายนะครับที่กำลังมีความรักนะครับแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ยัง move on ไม่ได้นะครับก็อย่าลืม move on ออกไปนะครับแล้วก็ไปเจอคนใหม่ๆได้นะครับออกมาให้ได้นะครับแล้วก็ออกมาจากชีวิตเขานะครับเก็บไว้เป็นเพียงความทรงจำนะครับผมนะก็เพลงต่อไปนะครับก็คืออีกเพลงนี้คือ Summertime นะครับของ
ครับ
ยิวกับลานดอกไม้นะครับซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่จริงๆเป็นเพลงโปรดผมเป็นหนึ่งในเพลงโปรดของผมเลย
อืม อืม
คือจริงๆเราตีว่าเพลงนี้ไม่เศร้าก็ได้แค่มันอาจจะร้องว่าเศร้ามันอาจจะแบบดนตรีอาจจะดูเศร้าแต่ความจริงเนื้อเพลงเนี้ยมันหมายถึงว่าแบบการคิดถึงใครคนหนึ่งนะครับที่จะ
เอบอกจริงครับ
ที่จะได้เจอเจอในทุกๆแบบทุกๆช่วงเวลาแล้วกันเหมือนกับฤดู
อ่า ครับ
ที่เหมือนกับว่าทุกปีฤดูนี้เราจะคิดถึงใครคนหนึ่งแล้วก็พอถึงฤดูนั้นปีนี้เราดันไม่มีเขาเลยอาจจะคิดถึงเขาอยากจะเจอเขาแต่ความจริงเราอาจจะยังไม่ได้แยกจากกันก็ได้นะครับทุกคนไม่เป็นไรนะไม่ต้องกดอีโมจิร้องไห้มารัวๆนะครับผมไม่ได้ทำให้ทุกคนร้องไห้นะครับ ก็เป็นการให้เพลงเพื่อเป็นการปลอบนะครับเป็นการปลอบประโลมจิตใจนะครับการฟังเพลงนี่ศิลปะดนตรีนะครับ
ครับผม
ครับผม
ทำไมมันกลับมาโทนนี้อีกแล้วนะครับผม
ครับผมอันนี้ไปต่อเลยใช่ไหมครับ
ไปต่อ
อ่าครับผมก็
คุณอยากจะพูดอะไรก็ได้เลยครับผม
ครับผมก็ฟังเพลงพวกเราไปแล้วนะครับอย่าลืมไปแชร์ความสนุกของ อันนี้นะอย่าลืมไปแชร์ความสนุกของพวกเราด้วยนะครับใน hashtag bus underscore stationhead vol one underscore group two นะครับกันได้เลยนะครับ
ครับผม
ย้ำนะครับผม
ย้ำนะครับ
ย้ำนะครับ bus underscore stationhead vol หนึ่ง underscore group two นะครับผม
ครับผม ส่วนเพลง BUS นะครับผมไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับเพลง BUS เพราะทุกพวกเราคือ BUS นะครับผมก็ต้องเปิดเพลง BUS แน่นอนครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวใครอยากฟังเพลงอะไรที่เหมาะกับธีมวันนี้นะครับผม
ได้ครับ
ขอเข้ามาก่อนได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง
ขอ ขอเข้ามาได้นะครับแล้วก็ชอบไหมครับสองเพลงเมื่อกี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่ามีความรู้สึกยังไงเมื่อฟังสองเพลงเมื่อกี้ไปนะครับจากดีเจจังทีนะครับคน
อืม
ดีเจจังที
แรกนะครับผม เดี๋ยวก็คอมเมนต์กันมานะครับ เพื่อนกี่โมงคุณมาได้ไงเนี่ยคุณมาเพลงนี้ได้ไงเนี่ย ครับ
ด้วยใจยินดีเลยค่ะขอหมอลำได้ไหมลูกนี่
อืม ไม่เหมือนกับว่าเขาจะชอบเพลงเหมือนกันนะหมายถึงว่าแบบว่าแสดงว่า taste เราใกล้ๆกัน
อืม เก่งมากเทสเลยกุหลาบกีดกัน
กุหลาบ
กีดกันนี่กีดกันกรีดกันใหญ่
อืม กรี๊ดกัน
กีดกัน กรีดกันใหญ่เลยครับผมอยากฟังที่เอเอไหม
นะฮะ ต่อไปฟังฟังของผมมาแล้วเราไปคนต่อไปกันดีกว่า
อ่าครับผมก็เพลงที่ผมเลือกมานะครับผมบอกเลยว่า ไม่ใช่เพลงปลอบเท่าไหร่นะครับเป็นเพลงที่ส่งไปให้เขาเขาน่าจะเศร้ากว่าเดิมนะครับผม
swag อ้าว
คือผมรู้สึกว่าบางครั้งการอกหักมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีก็ได้นะครับบางครั้งแบบว่าการอกหักเราเราใช้อารมณ์นั้นนะครับเพื่อ
อืม
ทำให้เรารู้สึกแบบว่า อินกับ feeling ความรู้สึกอะไรบางอย่างไปมากขึ้นก็ได้นะครับเพลงที่ผมเลือกมาก็จะเป็นเพลงที่แบบว่าฟังไปเราก็จะอินกับการอกหักไปนะครับผม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับอกหักทิปก็อินได้ครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับทุกคนอาจจะไม่อกหักทุกคนอกหักทิปไปกับพวกเราได้นะครับ
ถูกครับ
ครับผมก็ ไปฟังกันเลย นะครับผม นะครับแต่ถ้าเรื่องของเพลงอกหักนะครับสามารถมาถามพวกเราได้เลยนะครับ
นี
แหม
นี่
่
ต้องขอโอ่งกันเลยนะครับ
yeah yeah มาถามได้เลยนะครับโอ่งแล้วครับ
มีคนขอโอ่งด้วย เอมีโอ่งให้เขาไหมครับ
ไม่มีเหมือนกันนะ
เขาร้องไห้กันจะไม่ไหวแล้วครับอยากรู้ว่าทุก
เลยเหรอครับ
เขาไม่เขาอยากอาบน้ำ
คนร้องไห้จริงๆไหม
อะไรนะ
โทษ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 อะไรนะทีมถามอะไรนะ
อยากรู้ว่าทุกคนร้องไห้กันจริงๆไหมที่ที่แบบที่คนเขียนว่าร้องไห้
เอออยากอยากรู้เหมือนกันว่าที่พูดร้องไห้นี่คือเวอร์หรือว่าร้องไห้จริงๆ
<laughs> ใครร้องไห้นะครับ ถ่ายลง
ร้องจริง ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย
เออนี่อยากอยากรู้จริงๆคือใครร้องไห้สามารถทายลง
อ๋อ
Twitter ได้เลยนะครับ
เห็นไหมร้องจริงมีคนร้องจริงแล้วก็
X นะครับ
มีคนร้องจริง
มีคนฮ่าฮ่าฮ่าแปลว่ามีทั้งจริงและไม่จริงเนี่ย
มีทั้งจริงและไม่จริง มีก็
คนไทยนี่เขาเป็นอะไรกับคนเก่านะคนไทยเนี่ย
อืม เขาคิดถึงคนเก่าไง ถ้าถ้าไม่มีคนเก่านี่ไม่มีหลายเพลงออกมานะเนี่ย
เออก็จริงเอมีเหตุผลครับทำไมถึงเลือก
ครับผมก็
ฟังเพลงนี้
เพลงแรกนะครับเป็นเพลงที่แบบว่าเพลงที่พูดถึงแบบว่าการจากกันด้วยสมบูรณ์นะครับเหมือนชื่อเพลงเลยซึ่งมันก็อาจจะเป็นหมายถึงแบบว่าความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับแต่ว่ารอบนี้รอบนี้รอบนี้เนี่ยที่แบบเพลงมันพูดถึงนะครับเป็นครั้งสุดท้ายที่จากกันแล้วก็เป็นครั้งที่จากกันจริงๆแบบเด็ดขาดนะครับ
ว้าว
Yeah
นี่นะฮะ
พูดเป็นเล่นมา
ดีใจที่ไม่มีเธอ
ส่วน ส่วนในเพลงนะครับใช่ครับจั๋งส่วนในเพลงนะครับขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ Sunflower นะครับชื่อเพลงยาวมาก
อืม
เป็นเพลงนะครับที่มองที่มองการอกหักนะครับในอีกมุมหนึ่งคือเป็นแบบเพลงที่พูดถึงความรู้สึกว่าเราแบบว่าเราเองอาจจะเป็นคนที่ผิดในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคนที่
อืม
อืม
ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันล่มลงนะครับผมก็เหมือนแบบเป็นการ
เราเองแหละที่ไม่ดีอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นการประชดตัวเองนะ
อืมๆใช่ๆมอง
ประชดประชัน
ผมว่าเขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นหรือว่า
ใช่ๆ
ใคร ใครเคยมีความรู้สึกอย่างนี้ก็สามารถพิมพ์มา
เออบอกว่าเพราะเป็นฉันเองอ่ะฉันไม่ควรได้หรอกความรักอะไรเงี้ย
ฉันมันไม่ดี ฉันมันแย่เนาะ
เออ
ฉันมันไม่ดีไปหมดอะ
ใช่ครับ
นะครับ
โต๊ะสี่ขอทิชชู่ค่ะนี่มีทั้งขอโอ่งทั้งขอทิชชู่นะครับผม
อ่า ได้ครับ ทางโต๊ะสี่
ขอเพลงได้อย่างเดียวนะครับผมที่นี่ไม่มีโอ่งกับทิชชู่นะครับ
โต๊ะสี่เขียนใส่กระดาษมาได้นะครับ อยากได้เพลงอะไรนะฮะ ทางโต๊ะขวาก็อย่าลืมไปช่วย
ครับผม
โต๊ะสามไปช่วยโต๊ะสี่ด้วยนะครับผม
ฉันดีที่สุดจ้ะนี่มีคนแบบ
ช่วยช่วยกันปลอบนะ อืม
มีคน strong นะบอกว่าฉันฉันฉันไม่ฉันไม่
อืม เอาอีกแล้ว
ฉันไม่ได้ไม่สมควรได้ในความรัก
มั่นเฟซมา หมายถึงพวกเรานะ ไม่ได้หมายถึงคุณผมพูดเล่นนะ
ฉันดีที่สุดนะครับผมอ่า
อืม
เรามานั่งอ่านกันก่อนไหมตอนนี้เราเร็วนะ
น้ำแข็งหมดโต๊ะสองครับ น้ำแข็งหมดโต๊ะสอง
เพลง BUS นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาถึง station ของผมเนี่ยจะมีละเพลง BUS
อืม
เดี๋ยวของผมเนี่ยเอ้ยเรามาเข้ากันเลยไหมเรามาส่งกันเลยดีกว่าหรือว่าเราอยากพูดคุยกันก่อนนิดนึงตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะครับ
อืมๆ
หกโมงครึ่งก็เป็นเวลาที่เรียกได้ว่าปกติเราจะอยู่กับครอบครัวนะฮะได้นั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
หรือว่าไปเดินออกกำลังกายยามเย็นนะครับผม
ออกกำลังกายช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสแล้วด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่คุณรักนะครับ
ได้ครับผมอยากให้ ครับผม
ใช่ครับผม
คริสต์มาสนะครับก็อย่าลืม kiss me นะฮะ
คริสต์มาสเคาน์ดาวน์หรือว่าจะวันไหนนะครับ
Yeah
คิดถึงเธอมากเข้าใจไหมเอ้ยเราอยู่
ครับผม
เอาเลยไหมเอาเพลงผมเลยไหม
อ่าไป Peemwasu กันเลยดีกว่า
อ่ะ
นี่ครับ
ของผมนะครับชื่อชื่อธีมกันก็คือฟังตอนเพื่อนอกหักแต่ปลอบไปวันมาดันอินกว่าเพื่อนเฉยนะครับผมแต่ของผมเนี่ยเป็น feel feel แบบตอกย้ำความรู้สึกเพื่อนนิดนึงแบบอาจจะไม่ได้ปลอบมากแต่ผมกำลังบอกเพื่อนว่า
เพื่อนล้มต้องซ้ำ
ใช่เพื่อนเราต้องซ้ำเราเป็นเพื่อนกันไง
อ่ะ
อยากให้เขาได้สำนึกแล้วก็คิดได้ของเพลงเพลงของผมทั้งสองเพลงนะครับเป็นเพลงที่แบบเออมันเล่าถึงช่วงเวลาที่เนี่ยเราได้เคยเป็นคนรักหรือว่าได้ทำอะไรดีๆด้วยกันนะครับผมแต่ว่า ในขณะที่ตอนที่เรารักกันเนี่ย วันนี้เราไม่ได้รักกันแล้ว แต่ว่ามองย้อนกลับไปเราในวันนั้นที่เราได้เป็นคนรักกันอยู่เนี่ย เราน่าจะทำสิ่งนั้น ให้ได้ดีขึ้น หมายถึงว่าเราน่าจะ
อืม
พาเธอไปเต้น <coughs> เธอชอบเต้น เราน่าจะพาเธอไปเต้น
อ่า
หรือว่าเธอชอบใช้เวลากับสิ่งใด เราน่าจะพาเธอไปทำสิ่งนั้นนะครับผม เพิ่งมานึกนั่งคิดได้ตอนที่เรากับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะครับผม
แหม
สำหรับทั้งสองเพลงเลยนะครับผม
อยากจะย้อนเวลากลับไปจริงๆฮะ
ครับผม แล้วก็มีแถมให้หนึ่งเพลงนะครับผม เป็นเพลงยังรักอยู่ไหมนะครับผม BUS ด้วยนะครับผม เพราะตอนนี้นะครับผม ไปฟังเลยครับ
แหม
อย่างที่ว่าแหละครับทุกคน คนเราเนี่ยมักจะคิดถึงหรือว่าเห็นสิ่งที่มันสำคัญ เมื่อเราต้องจากกันไปแล้วนะครับ
โอ้โห
โย เห็นทุกคนนะครับ เมื่อกี้ขอโอ่งขอทิชชู่กันใหญ่เลยนะครับผมไม่มีนะครับ ผมบอกว่าขอเพลงนี่อย่างเดียว มาขอโอ่งขอทิชชู่อะไรนะฮะ
มีคอมเมนต์หนึ่งครับเขียนว่าไม่ไหวแล้วหาคนเก่าดีกว่า อันนี้ผมถึงจะจดไว้เลยนะครับเอาไว้แซวนะฮะ
เดี๋ยวทัก ทักไปแล้วนะครับ คนเก่าว่ายังไง บอกกันด้วยนะครับ
บอกด้วยนะครับว่าเขาตอบว่าอะไรนะครับ
อืม
ถ้าสมมติการที่ฟัง station ของพวกเราเนี่ย แล้วแบบว่าเขาตอบแล้วคุณกลับมาคืนดีกันได้นี่ผมจะดีใจมากเลยนะ ผมจะเป็นส่วนช่วยในการทำให้คุณกลับมาคืนดีกัน
เป็นคิวปิดนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดแฮชแท็กนะครับผม ซึ่งยังติดกันต่อไปเรื่อยๆได้นะครับผม
สามพันคนนะครับตอนนี้
อ่า
ก็ต้อง
อันนี้เรามาอ่านอ่านกันหน่อยไหม
ของเราก็ขึ้นเทรนแล้วด้วยตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
โทรแล้วเขาไม่รับนะครับผม
อืม
โทรไม่รับมันดิ
แอดชักไม่ปกติละ
เอา แฟนใหม่ นี่เพิ่งเจอคนสตรองคนแรก